ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่านะ แล้วก็ชีก็กำลังจะเดินทางไปร่วมงานฮาโลวีนนะคะหกโมงนี่คือหกโมงเช้านะ ไม่ใช่หกโมงเย็นนะ คืองานเริ่มประมาณเจ็ดโมงเช้า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองทดสอบว่ามันน่ากลัวแค่ไหนนะคะ กับพี่ยามนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านเรานะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ฝนก็ตกด้วยอะทุกคน ใกล้ถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ นี่เขาเปิดประตูให้เราแหละ เดี๋ยวเราจะลองเปิดกระจกถามเขานะคะ <laughs> ไปงาน Halloween ค่ะเวลาไปไป ทำไมเรารู้สึกเหมือนแบบพี่เขางงงเราอะ มันยังไม่น่ากลัวพออะไรเงี้ย ไปหลอกคนในงานก่อนดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงในงานแล้ว แล้วก็เราก็เจอน้องแคชช่านะคะ นี่จากมีสติสตูดิโอ เขาแต่งเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรกับผีกระทง
<laughs> ผีกระทง
ผีแบบว่าจมน้ำแล้ว
อ๋อโอเคโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะมาดูคนอื่นกันนะคะ
เหรียญในกระทง อันนี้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 แฟชั่น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอ้โห โคตรน่ากลัว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปทักทายคนอื่นกันนะคะ ก็แบบมันยิ้มกว้างไม่ได้
น้องเข้ามาเลย
จริงเหรอ
ฮัลโหล เออเข้ามาเลยเข้ามาเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยเนี่ย
ผีอะไรคะเนี่ย
เป็นแม่มด
ไม่มดเป็นผีวะเนี่ย
เป็นผีไหมไม่รู้
อ๋อ นี่ไง Trick or treat นะ
เราต้องผีคนไทยใช่ไหม
อ๋อ อันนี้พี่ปิ่มผีอะไรอ่ะ
ดีใจฮ่องกง
<laughs> อ่า
แล้วแล้วแล้วจอดสี่แยกนี่เจออย่างห้อง
<laughs> โอ้ยใครอ่ะ
เอาทายทายให้ทายให้ทายก่อนว่าใครคนนี้ใคร
หนูหนูจะรู้ไหมเนี่ย ขนาดนี้ เดี๋ยวนะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้นะคะ น้องจีจี้ของเรานะคะ ผีอะไรคะน้อง
เป็นผีเจ้าสาวโรคจิตค่ะ
เจ้าสาวโรคจิตด้วย โอ้โหเจ้าสาวเฉยๆไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ต้องแบบว่า
ไม่ธรรมดาไป
ต้องโรคจิตด้วยแบบโหยหาความรักอยากได้จะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
เอาโรคจิตด้วย ฟังแล้วน่ากลัวมากนะคะ
ค่ะใช่
แล้วตายยังไงเนี่ย
เออก็คือตอมใจตายค่ะ
ตาย
ใช่เพราะว่าเขาไม่รักครอบครัวค่ะก็เลย กรีดหน้าตัวเงเลย
โอ้โห story เขาดีนะคะเนี่ย
ไอ story ดีค่ะ
เยี่ยม
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
จริงเหรอ อันนี้ตื่นตีห้า ตีห้า
เออดีมากดีมาก
โอเคอ่ะไปหาอะไรกินกันได้ค่ะ โหทุกคนเขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะเราก็อยากถ่าย
อันนี้ก็ต้องพาไป
แล้วคือแบบตกใจทำหน้าตกใจมาก
เขาก็กลัวเราอยู่
มองไปมองมาไม่เป็นนะคะ
แต่ละคนนี้
มันน่ากลัวเหรอ อันนี้ใครอ่ะ มีเพลงด้วยอ่ะ เฮ้ย ทำไมพี่ต้องใส่เสื้อนี้มาด้วยมันต้องไม่ใส่ดี
ไม่ได้สิ
ทำไม ใครเนี่ย มีเสียงด้วยอ่ะ อันนี้ใครเอ่ย มิจินี่เอง ยิ้มเยอะไม่ได้ค่ะ ตึงหน้าผีอะไรผีอะไรนะคะ เด็กแสบเป็นอะไรตายคะ แล้วนี่ล่ะคะ
ตายท้องกลมขนาดนี้ไม่ต้อง ตกลงอันนี้พ่อมาแล้วหรือยัง
เป็นผีอะไรบ้างคะ
เอออะไรนะ
ผีผีอะไร
อ๋อผีอะไรไม่ใช่ผี
คนปราบ
เป็นหมอปราบผี
อ๋อ
อ่าอันนี้ลูกประคำครับ
น่ามากเลย โอเคอย่ามาปราบหนูนะ
อันนี้ผีชุดไทยนะคะ คือตัวจริงน่ากลัวมาก ถัดมาอันนี้ผีตายท้องกลม แล้วก็ผีซีเรียลนะคะ อันนี้รวมๆผีเจ้าสาวกับแดคิวล่า อันนี้อะไรเนี่ย น่ากลัวมาก อันนี้มาถ่ายกันร้านกาแฟนะคะ นี่ถ่ายกับน้องแคชช่า มีผีจีนมาด้วยนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้งานจบแล้วนะ แล้วเราก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาด้วย คือรางวัลแบบชุดแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะ นี่ขอบเรา ได้เป็นรางวัลทานอาหารนะคะ ที่ร้านลิซึมมูลค่า หนึ่งพัน บาทแล้วตอนนี้หนักมากเดี๋ยว โอ้ย โอ๊ย แล้วเดี๋ยวนะ ทุกคนอาจจะไปร้านกาแฟกันไหมสภาพแบบนี้ ทุกคนค่ะชีเพิ่งไปงานฮาโลวีนมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจาก ในงาน แล้วเรากำลังจะเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูปฏิกิริยาของแมวเรานะคะ ว่าเจ้าแม็กซิมุสนะ มันจะ มีปฏิกิริยายังไงกับ หน้าเละๆแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลย ได้ยินเสียงเมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวตรงนี้แหละ เอ๊ะ ไม่สนใจอ่ะ แมวไม่สนใจอ่ะ จะออกนอกบ้านอย่างเดียวเลย เออหลังดูหลังแม็ก เป็นเลือดนะคะเมื่อเช้าเราอุ้มแม็ก แม็กมานี่ดิ มานี่สิ มาหามามีดิ กลัวไหมเนี่ย ดูกล้องดิ ดูกล้อง ดูกล้องก่อน กลัวไหมเนี่ย เมียว กลัวไหม กลัวหมามีไหม แม็กไม่กลัวนะคะ สรุปคือไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย รู้สึกเฟลมาก ทั้งๆที่คนอื่นก็บอกว่าเราน่ากลัวมาก <sighs>